สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักเกี่ยวกับเครื่องหมาย เครื่องหมายก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าอันนี้นะคะสัญลักษณ์น้อยกว่าต่อไปเครื่องหมายมากกว่ามากกว่า อันนี้นะคะคือน้อยกว่านะคะเนี่ยน้อยกว่าต่อไปนะคะคือเครื่องหมายมากกว่า ต่อไปนะคะคือเครื่องหมายเท่ากับเราจะมาเรียนกันด้วยกันสาม เครื่องหมายนะคะคือ มากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับนะคะตอนนี้ นักเรียน เราจะสังเกตได้อย่างไร ถ้าเราเห็นว่า เครื่องหมายน้อยกว่าเราก็จะเอาทางด้านแหลมๆมาค่ะชี้ไป ตามจำนวนที่น้อยกว่า ต่อไปถ้าเครื่องหมายมากกว่านะคะก็จะชี้ มากก็จะไปตามจำนวนที่มากกว่าเท่ากับก็คือของทั้งสองสิ่งนั้นเท่ากันนะเท่ากันทั้งสองด้านเราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนเราจะมาดูนะคะสิ่งของที่เรามีอยู่ก็คือวัวเด็กๆนับพร้อมกันสิคะหนึ่งสองสามสี่แล้วนักเรียนก็ใส่เลขสี่ไปที่ใต้ภาพนะคะ ต่อไปนะคะอีกฝั่งด้านขวามือของนักเรียนนะคะเป็นรูปของต้นหญ้านักเรียนนับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามนักเรียนก็เขียนเลขสามใต้ภาพนะคะนับได้ตามจำนวนนั้นค่ะต่อไปในภาพ ข้างบนนี้นะคะเราก็จะมีวัวทั้งหมดกี่ตัวคะสี่ตัวนะคะต่อไปต้นหญ้ามีทั้งหมดสามต้นนะคะนักเรียนดูสิคะว่า วัวกับต้นไม้ต้นหญ้า อันไหนมีจำนวนมากกว่ากันวัวใช่ไหมคะวัวมากกว่าเราก็เอาทางปากกว้างนะคะชี้ไปทางวัวแล้วแหลมๆชี้ไปที่ต้นหญ้าค่ะแล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ อ่ะต่อไปนะคะข้อต่อไป รูปปลา นับสิคะเด็กๆหนึ่งสองใส่เลขสองค่ะแทนค่าเลยค่ะต่อไปรูปแมวนะคะเด็กๆนับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆใส่เลขห้าเลยนะคะห้าใต้ภาพต่อไปเราก็มาดูรูปปลากับแมว นะคะเราจะเห็นได้ว่า ปลาทำไมคะมีภาพน้อยกว่าแมวเราก็เอาแหลมๆชี้มาทางด้านนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ว่าปลา มีสองใช่ไหมคะปลา น้อยกว่าแมวนะคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะภาพข้างล่างนี้เป็นภาพผีเสื้อใช่ไหมคะเด็กๆเอาเด็กๆนับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกต่อไปทางด้านขวามือนะคะเด็กๆรูปดอกไม้นับพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะเราก็ใส่เลขแทนค่าไปเลยนะคะ ตอนนี้ดูค่ะว่าผีเสื้อกับดอกไม้ นักเรียนจะเห็นว่าสองภาพนี้มีจำนวนทำไมคะเท่ากันใช่ไหมคะเก่งมากค่ะเด็กๆเราก็เลยต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับเป็นขีดบนขีดล่างนะคะ ตอนนี้เด็กๆดูนะคะในแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าสิบเอ็ดให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในนั้นเลยค่ะ มีข้อสงสัยไหมเอ่ยนักเรียนลองดูนะคะครูจะบอกว่า นักเรียนจะสังเกตได้นะคะถ้าอันไหนที่มีจำนวนมากกว่าจะเป็นอ้าปากกว้างๆแบบนี้นะคะและถ้าสิ่งของที่มีจำนวนน้อยกว่าก็จะมีแหลมๆชี้ไปจำนวนสิ่งของที่มีน้อยกว่านะคะถ้าเท่ากับเราก็มีนับแล้วจะเท่ากันนะคะนักเรียนทำแบบหัดในหน้าสิบเอ็ดนะคะ วันนี้คุณครูก็จบการสอนคณิตศาสตร์เรื่องเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ